เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ ขายไปถูกๆเลยนะครับ 22,900 บาทเท่านั้นเอง ถูกๆไปเลยคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีเล่มครบนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลใช้เดินทางไกลได้สบาย เจ้าของขับมา 20 กว่าโลครับไม่มีปัญหาครับลองขับมาดูแล้วครับเดิมๆ พร้อมใช้ครับสีไม่ผุครับมีลอกบ้างตามอายุ แอร์เย็นปกติครับพวงมาลัย power ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ น้ำมันเจ้า ขออภัยนะครับ ตอนนี้ใช้แก๊สล้วนๆครับแก๊สล้วนๆนะครับตอนนี้ใช้แก๊สล้วนครับเจ้าของแจ้งว่าน้ำมันไม่ได้เติมมานานแล้วครับใช้แต่แก๊ส ก็ต้องไปไล่ระบบน้ำมันนะครับก็ไล่ตั้งแต่ถังนะครับไล่ตั้งแต่ถัง ปั๊มน้ำมันในถังสายแล้วก็ไปที่หัวฉีดนะครับ ก็เท่านี้ครับมีไม่กี่จุด ครับ ได้เต็มชุดก็น่าหลักพันนะครับหลักพันอยู่ครับ อันนี้เป็น Honda ครับราคาถูกๆครับ 22,900 บาทท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยากหารถไปใช้งานนะไปขี่ไปจ่ายกับข้าวกันแดดกันฝน ลองดูกันได้ครับ 22,900 บาท เล่มชุดโอนมีให้ครบนะครับแต่ภาษีขาดเกินครับ สามารถไปต่อไปทำจดกันตอนโอนได้เลยใช้เอกสารชุดเดียวกับชุดโอนเลยครับ พิกัดดูรถอยู่มีนบุรี ยางยังดอกหนาอยู่เลยแม็กรอๆสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ